ททีี่่่่เเเอาาาไวงตกใจเลยนะคุาแม่ค่ะไปเรื่องของใครก่อนคะของคุณแมทเพิ่งไปฉลองใช่ค่ะเฉลิมฉลองสละโสดค่ะใช่ก็ก็ปรับปรับมากๆเลยค่ะก็จัดเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆก็ดีใจที่นางชอบค่ะปรับนี่คือแมทเขาลงตัวเป็นเพื่อยแบบปรับหรืออะไรใช่เหมือนแบบว่าเพิ่งขอ แล้วกลับมาได้แบบเดียวก็มีเฉลิมฉลองแล้วเดี๋ยวก็คิวแต่งงานก็เร็ว,เร,วเร็วนี้ใช่ค่ะใช่เร็วเร็วนี้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวบอกเองเขายังไม่บอกวันใช่ไหมใช่ปัดทุกันไหน <c oughs> แน่น่ะสีนน <c oughs> ่น่ะสีตกใจไหมมันแบบเอ้ยมันแบบของแล้แบบไม่ตกใจค่ะเพราะรู้สึกว่าด้วยความที่เราก็อยู่เท่านี้ก็แล้ว <c oughs> มันเป็นเรื่องที่แบบมันก็ ตกลงปองใจกันมันก็แต่งงานเป็นเรื่องปกติบางทีเพื่อเจ้าสาวเอกได้ไปการคุยจีนคุยเรื่องชุดเรื่องอะไรกันหรือยังคะมีคุยแต่เรื่องการปัดกั้นประตูอะค่ะเป็นเรื่องใหญ่นักสอบว่าเอ็มจะตั้งคําถามอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยมีแซวกันค่ะบรรยากาศงางวันนั้นเป็นไงบ้างมีเห็นว่ามีการแบบมีของเซอร์ไพรส์สนุกใช่มินก็เตรียมน้องจอร์ชน้องจอร์ชเวอาร์ไปเซอร์ไพรส์พี่แมทเพราะรู้ว่าแบบพี่แมทชอบแล้วเราก็แบบว่าเอ้ย เ็นเพื่อนน้องน้องม่อนพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ้ยขอให้มาเป็นเกรสเซอร์ไพรส์พี่แมทหน่อยได้ไหมถือเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็น่ารักยินดีมาแบบทันทีเลยค่ะที่เจ้าสาวเป็นไงรตกใจตะลึงกับเซอร์ไพรส์กรี๊ดแบบกรี๊ดเลยใช่ค่ะก็น,นางก็แฮปปี้แล้วนางก็แบบอุ้ยรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนในกลุ่มแบบว่าเขาไปแอบ,บดูว่ากดไ <c oughs> ลค์บอยแซลกันนางดูไม่ตื่นเต้นนางก็บอกว่าคือเหมือนแบบ เหมือนนางก็บอกว่าแบบเออจัดแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี um> us, ้ยแบบสบายๆค่ะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นตื่นเราตื่นเต้นเราตื่นเต้นกว่าใช่คพราไปสองงานเลยใช่ใช่ค่ะใช่ดีใจดีใจกับทั้งทั้งสคนเลยทีนี้ผมกเอกดดันไหมจ๊ะ มันเหลือคนสุดท้ายแล้วตอนนี้เ,เพราะว่าเต้ยก็ยังยังเหลือเต้ยอยู่มินบอกว่ามินก็เลยแบบว่ารีบบอกพี่เต้ยว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหีอ,อยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเครียดอยู่เป็นเพื่อน,อนไม่กดดันเลยค่ะร,รู้สึกว่าแบบ เออยินดีกับพีพ่ๆมากกว่าเพราะว่าพ,พี่ๆเขาพร้อมแล้วอ่ะแต่ตัวเรายังไม่พร้อมไงเราก็เลยไม่ได้กดดันแต่ทุกคนก็เชียร์เราแล้วนะทุกคนเชียร์ทุกคนเชียร์มากๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเรายังมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องทำรู้สึกว่าแบบเก็บตังก่อนแต่ที่ผ่านน่าจะกดดันว,ว่าเราไม่เลยค่ะ <im> เขาเป็นสายชิลเขาเป็น้งสายชิลมากๆก็เลยไม่ไม่ได้กดดันแล้วจริงเขาเขาเป็นเกิดเกิดแล้วมีแต่ละคั เขาเกินแต่เราบอกว่าแป๊บนึงนาย่บเพิ่งไม่เหมือนแบบว่าเกิดว่าแบบเอ้ยเมื่อไร่อะไรเงี้ยก็มีคุยมีคุยอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คบกันมานานอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเออขอแบบก่อร่างสร้างตัวอีกนิดนึงยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเองอยู่อ่ะตั้กี่ปีคะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีงานเยอะหนูก็โปะหมดแล้วเนี่ยโปะหมดโปะหมดแล้วเนี่ยใช่หนูก็เลยบอกว่าเออเหมือนแบบยัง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 ต้องเก็บตังค์อยู่ค่ะป่าไม่เล่น ป๋าก,ก็ถามเรื่อยๆเป็นระยะเพื่อนแต่งทีป๋าก,ก็ถามทีใช่แล้วบอกป๋าว่าไงคะก็บอกป๋าว,ว่าเนี่ยเดี๋ยวโปรเจกต์อันนี้เสร็จที่กําลังทําอยู่อ่ะรอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเยอะไะห,ห,หมคุณเยอะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบหนูหยุดก่อสร้างไปเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องการรับเหมาอย่างที่บอกครั้งที่แล้ว แต่งจริงแต่งแล้วก็ทาได้นะคะงานช่วยมีคนช่วยด้วยนะไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่นั้นต้องเป็นที่พิเศษสําหรับเราเออคือรเราต้องมีเวลาให้กับงานใช่เพ <อ S 1> ราะว่าตอนนี้เหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบตั้งใจทํากันทั้งคู่ทําด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบอย่างที่บอกว่าเจอปัญหาที่ผ่านมามันก็เลยทาให้โปรเจกต์หยุดชะลักตใช่ถ้าเกิดโปรเจกต์เสร็จ๊บ ค่ะใช่ใช่ใช่เยอะไม่นคำตอบเยอะค่ะเพราะว่าหนูมีปัญหาเรื่องการรับเหมาคือเหมือนแบบทำไปได้ประมาณ20%อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยมีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้าอีกกี่ปีได้ครับเนี่ยหนูก็เครียดอยู่เหมือนกันหนูไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาการก่อสร้างหนูไม่สามถ้าหนูทําเองได้นะพี่หวานทําแล้วทําแล้วลงมือแล้วลงมือแล้วแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการก่อสร้างโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แต่ใหญ่เล่งเราเราไม่แบบ คือมินว่าถ้าใจเรารู้สึกว่ามันพร้อมแล้วพร้อมที่จะมุกออนไปผู้ใหญ่ไม่ได้แบบเร่งรัดว่าแบบต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยมันมันด้วยความที่พอทุกคนรอบตัวเราแต่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะถามเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นปัจจัยในการเร่งรัดตัวเองค่ะคือมันจะติดแค่เรื่องงานในเดือนจริงๆมันติดเรื่องงานจริงๆแล้วก็มันมันเป็นเรื่องความพร้อมที่แบบแต่งงานมันมันเราต้องย้ายไปอยู่ บ้านเขาหรือว่าต้องออกมาอยู่กันเองแล้วมินก็แบบหลักบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามินติดติดครอบครัวไปไหนไปกอะไรกจัันเลยอมก็คือเหมือนเหมือนเราเรารู้สึกว่าเรายังไม่ยังไม่พร้อมนะตอนนี้มากกว่าค่ะไม่ได้กลัวแต่ว่าคิดถ้าวันนึงพอยังไงก็ต้องแต่งแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ต่อเลยเราไมอยู่บ้านเราไม่น่าจะยอมทุกวันนี้ กรุงเทพยังไม่กลับเลยเป็นโรคก,กลัวกรุงเทพภู<ม>ิพแพ้กรุงเทพตอนนี้ภูผาน้องๆไม่สง่งเราออกเลยแบบไปแถวนี้มีแต่ยายไปอยู่ด้วยอะคะ่ะเวลาไปเขาใหญ่ทีก็คือติดกันไปทั้งขบวนใช่ก็เลยเหมือนแบบเราก็ติดที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยจะมีบางความรูสึกปีังไงดีคู่เราไหมยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นเลยะคะ่ะก็คือเหมือนเราคุยกันแค่แบบว่าเออเดี๋ยวเราจะทําโปรเจกต์นี้ให้เสร็จแล้วเรามาดูความความพร้อมกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคนช่างน่นแหละ ใช่ใช่ช่างทิ้งไปหนูก็เลยแบบว่าต้องสร้างเองก่อนตอนนี้ค่ะค่ะ <c oughs> ข,ขอบคุณค่ะ